นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เป็นประธานในพิธีสดุดีกองอาสารักษาดินแดน และพิธีทำสัตย์ปฏิญาณตน ต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายศักดาวิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวศศิธร กิติธรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายนฤชาโคสาศรีวิไล อธิบดีกรมการปกครอง ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นาย ร่วมงาน ในโอกาสนี้ มีพิธีมอบรางวัลกองร้อยอาสารักษาดินแดนดีเด่น กองร้อยมาตรฐานและรางวัลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้ปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ และเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้นำผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน กล่าวคำปฏิญาณตนต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดน โดยขอให้น้อมนำพระบรมราโชวาท และพระราชปณิธาน แห่งพระมหากษัตริย์ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ปีกองอาสารักษาดินแดน ได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติและประชาชนอย่างต่อเนื่อง ยืนหยัดเป็นกำลังสำคัญของฝ่ายปกครอง ในการรักษาความสงบเรียบร้อย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับประชาชน พร้อมอุทิศตนปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างไม่ย่อท้อ ตามปณิธานอันแน่วแน่ว่า ปวงข้าอส ขอตั้งสัจจา จะปกป้องพาราจนสิ้นใจ